ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะ วันนี้โอ้ยใครว่าขับรถมาตามหลังเมื่อกี้เลยเปรี้ยว แอดมินขับรถมาตามหลังยายใช่ไหม ใช่เปล่า
มามามาดามเรามาแล้ว
ไอ้ลุงอะ
สวัสดีจ้า มาเจอชิเลอร์บอก
เชียงเชียงเข้านี่บอก
ป้ามาเจอ ได้
ฮะ
ค่ะ
อันนี้นะลุงพลนะคะ แอดมินวิ่งมา ตามหลังยายใช่ไหมไหนไปใส่แล้ว ฮะ
จ้าจ้าก่อน
ไปใส่แล้ววะ
นี่
อ้าขับรถปั่นเครื่องบินเนาะ
ใช่
นั่นนะโหมันลงกัน <laughs> มันลงกันวะ
อืม
ใส่แม่นยายล่องบ่
จ้าก่อนจ้า จ้า
กระเป๋าแบรนด์เนมหรือกระเป๋าแนมเบิง
ฮะ
กระเป๋าแบรนด์เนมหรือกระกระเป๋าแนมเบิง
เนมเบิ่ง
แนมเบิงเออ กระเป๋าแนมเบิงวะท่าน
สวยไหม
สวย สวย
ไอ้ที่เรา
นี่เด้ ชะเอ เดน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  เดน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  ไม่เป็นไรเปิดเพลงวะนะ
กี่นาที
โอ้กูเวรกรรมมีอย่างของกู
ยังฟังเพลงเลย
เงินบัดเลยห้าร้อยเมื่อเช้าเนี่ย
ไปไหม ไปไหม
ไปเชอะแอน ไปเชอะ
ไปซื้อน้ำมันพืช
ปิดเพลงเด้อ
ตรงนั้นไงพี่ข้างๆเนี่ยผมแปลงที่ให้เห็นเปล่า ข้างกำแพงเนี่ยตรงต้นตะขบเนี่ย
ลุงกินข้าวยังจ๊ะ อะ
ยังยัง
อยากกินยังอยากกินกล้วยบ่
อยากกินตีนไก่
นี่ใส่นี่ใส่เด้อ
ไปใส่แอน โอ้ยอันเจ้ายุคกรุงเทพเผิงมาเจ้าใส่เสื้อแบบนี้นะ
อันนี้นะ
โอ้ย
แอดมินมาให้ลุงหน่อยเด้
เตบเอ้ย
มาหน่อย
เตบใส่เสื้อเลยเนาะ
ไป
ถามคำถามตอนนี้
โอ้กล้วยคือเละแท้วะ
สหายเอ้ยมาถามตอนนี้
มาดามเฮามื้อนี้คือชุดสวยปิงปิงแท้มื้อนี้
อยากกินหยังมาสั่นว่า
ว้าวตัวไม่นึกไม่ฝันนะนี่
เจ้าสิไปเบิ่งคลิปคอยคอยไปเต้นอยู่ตลาด บ้านกกตูม
โอ
เจ้าคือ้บ่บ่เอิ้นข่อยแหน่ข่อยบ่เห็น
เอิญจังไหนเจ้ายังบ่มามีแต่แม่พี่ถ่ายเอาคอยอ่ะ
บ่
เออ
อย่าบอกใครเชียว
ครับเอาอีกก็ได้ไม่เป็นไร
วันนี้ เอาแบบไหนมันไม่มีหมักบวบ หมักบวบลูกใหญ่นะค่อยแบกอ่ะเมื่อเช้านี้เจ้าเคยเห็นบ่หมักบวบลูกใหญ่
ฮะ
อ๋อมาดามซื้อบ่
บ่
แบกเบิ่ง
ไอ้ขอแสดง
ว่า
ขอกับอ่าขอกับพ่อค้าบอกว่าขอแบกบักบวบหน่อยเด้อได้เลยเจ๊
โอ้มักบวบบ่เอาเอาไปทำ
บักบวบลูกใหญ่ไหม
โอ้
เจ้าเคยเห็นบ่
โอ้ไม่เคย
ไม่เคยเห็นโอ้โหซ้ำ
กินสามหมู่บ้านบ่เหมือนเลย
อืมใหญ่แท้ๆทำมึงเดิมไม่พีนะ ใหญ่โต
พอใส่แว่นตาเข้าไปพี่น้องอย่าบอกใครเชียว
อย่าบอกใครเชียว
เป็นแว่นเลยนะเนี่ย
เป็นแวนเพนเพิ่นสิเวินมาหา
โอ้ยเอาเพลงมาเนาะบัดนี้เนาะ
เอาก็เอามาตัวน้อยที่เฮ็ดจังไดสักคุณลุงขอให้หยอกจะข้าวนะเด้อบ่ได้หยอกหลายก็หยอกจะหานาทีก็ได้
โอเค
ไปประเต็นเด้สะ โอ้ยอย่าไปจับไปพันไหม อย่างลุงมาคือเฮ็ดจังสัตว์ เจ้าเฮ็ดจังไดเดี๋ยวนี้
ไปปฏิบัติธรรมแถวอำเภอปา
แจกวัน ปาก
มีผู้หญิงสวยมากแต่งตัวมาหลอก
ยายก็ได้ฟังอยู่เพลงอันนี้นะเอาไม่ดู
ตึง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 
เห็นฮะ โอ้ บ่พอขี้เขี้ยว
กำลังสิเต้นด้วย
โอ้
กำลังสิได้จังหวะ
บ่พอขี้เขี้ยวสิเอาจบเตือก็บ่เอา อย่าบอกใครเชียว
ว้าย
เขา คอยบ่ได้มาถ่ายเอาซุ้มนั่นอ่ะ ฮะ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
ลุงทำไมคือหุ่นหุ่นสูงกว่าเก่าวะ หรือว่าค่อยหลงตาบ่
ยาวขึ้น
ตะกี้คือบ่ได้ยาวนะ
ทั้งไงทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่ แค่นี้ผมเปจังแน่นเดอายเอ้ยอยากได้เห็ดแนวทำพันจังเลย
ทำพัน ป้ายาวใหญ่จังสิไปสิเอาวะ กล้วยอันนั่นมาแต่ใช้ลุงเจ้าคือกินบ่เบิด
ไป
กล้วยชุกอันนั่นแหละ
จ้า
บ่แซ่บบ่
นั่นมาให้นี่มาให้มีเวลากินซอยไหม
เฮ้อบ่ข่อยบ่มักกินกล้วย ข่อยบ่มักกินกล้วยเลยลุง มันอืดท้อง อ่ะแอดมินจะเอ
อ่างั้นมีน้องออกมาดูลุงทำงานเนาะ
มามา มานี่ นี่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  บ่มันนี่นะอืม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  ติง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 
เหลืออันนั้นอัน
บ่ได้ก็บ่เอาบ่ได้นะ
ร้าน บ่บ่ร้านที่ไปนะเบิร์ดแล้วเพิ่นจะไปร้านธนวัฒน์นะคุณลุง
อีหยังเลยดิเบิร์ด
เล็กนะ
จะไปโกบอนให้เผือ
เดี๋ยวเดี๋ยวนุกกำลังดำเนินการครับคุณลุงใจเย็นครับ
บ่ต้องไปก็ว่าหน้ากับบ่มีอยู่แถวเตางอยบ่ต้องเอา
โอ
ครั้บครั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 บ
คุณนายผมสวย
เอ๊ มีไม่จะเอาแต่ร้านเตางอยบ่
ไปป้าที่บ้านทำแถวเมืองปาปาดเจอยายรองสวยมากเอาเงินทองมาหลอกใช้
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อวานคือไม่เห็นไม่เห็นหน้า
อ๋อก็บ่อยากออกมาแล้วค่อยไปหาเฮ็ดหากินอยู่
ได้บ่เห็นอ่ะ
เออค่อยก็ไปหาในวิถีชาวบ้านแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะครับผม
ฮะ
แล้ว
อ่า
เจลล้างครีมเป็นก้อนครับกูจะกูเปลี่ยนเลย
บอสปูได้ยี่บอกเมื่อวานนี่นะ
ยังเลย
พี่น้อง
ยังเลย
แม่หยังนะจมหยังนี่ดิ
มีบอกวันนี้
โอ้ยบอกพี่น้องเพิ่นให้เพิ่นได้หนึ่งดวงใจหนึ่งผลิตภัณฑ์นะกาแฟหนึ่งกล่อง
นี่แกอยู่บ้านนี่เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
ครับพี่น้อง
แกไม่อยู่บ้านดิ
โอ้ โอ้ดูคุณลุงครับคุณลุงหยอก
ต้องใส่ไปส่งของ
ล้อหลานตัวเล็กครับพี่น้อง เป็นภาพบรรยากาศโอ้ยพี่น้องเลย
ภาพบรรยากาศฮักลูก
โอ้
เออเพิ่นเพิ่นอยากอันออกมาหาลุงเนาะ
เลย
เพิ่นออกมาหาลุงเพิ่นอยากให้ลุงอันนั้นเด้สะ
ตัวน้อยนะครับเป็นลูกสาวของทางน้องเปรี้ยวนะครับพี่น้อง ครับผม
น้องแอดมิน มานี่มา
โอ้น่ารักเชียวครับพี่น้อง
มานี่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 
เดี๋ยวนะ
ครับผม
เอาตังค์กัน
ได้ครับ
เออ เดี๋ยวมาถ่ายค่อยค่อยต่ออยู่
เดี๋ยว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  เป็นยังก็
ตังค์เนี่ยวางเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งแล้วตั้งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้ว
หิวแสงว่าเดี๋ยว
ไปแล้ว
สงสัยลุงบ่เป็นประจำเดือนว่ะ ให้เก่งแท้
แสงแต่เนาะจับแต่โทรศัพท์ต่อมานะ
โอ้ยเห็นว่าก็ได้
อืม บังหูใช่ปะ
ติดติดโซเชียล
ติดโซเชียล
เอาหันไปไหนคือหันโอ้เอาเหยียบนี่โอ้ยผมนึกว่าเอามานั่งเหรอโอ้ยอยาอยาอยานะอยานะเอ
นะ <laughs> อย่าเลยนะทีเออใช่อย่าเลย
ออยานะ อยา
เป็นภาพที่อบอุ่นค่ะ
ขวามันสูงนะคุณลุงเอ้ย
โหลุงโห
ทางขวามันสูงนะคุณลุงเอ้ย
ไหน
น้องทางขวานี่
เล็กกับเล็กได้
เอาระดับ
มันสูง
ลุงเอ้ย
น้ำดิ ระดับน้ำเด้นี่นะบ่เห็นหมอบ่มึนตาบ่
โอ้เล็กอันนี้มันสูงเลยนะมันมันเสี่ยงขึ้นมาเลย มาเบิ่งแม่
ระดับน้ำเนี่ยบ่มึนตาบ่เด้นี่
โอ้ใส่แว่นตาอยู่ ก็เลยไม่เห็น
ชกเลยชกเลย
ก็เฮ็ดระดับน้ำอยู่เป็นบ่นี่น่ะ
เห็นเห็นแล้วอย่าอย่า
แกคือบ่
โอ้
หามาด้วยความยาก
ให้แท้วะ
กว่าจะหาเห็นนะจะบอกให้นะ
คือให้แท้ โอ้
เออ
เนาะให้อีหลี
ก็บอกว่า
วานยา
เหรอ
ตาบ่มื่นบอกกว่าจะหาเห็นจะมาทิ้งได้ยังไง
มา เออ เออ เอา
โดนโดน
โอ้ย ตั้งการตั้งการ
ผู้ใดมีระดับน้ำดีๆนะไป
ตั้งการ
มา
มาแล้วมวยคู่เอกครับประจำ
มันได้ระดับน้ำบ่นี่นะ
เอาเมื่อกี้
กกอกของเรา
แอ
คือทิ้งมาแล้ว
เอามา
ดนะ
ทิ่มแล้วเสียวเป็นยัง
มวยคู่เอกครับ
เอ
เอฟ ซี ครับ
อ
มันสูงตอนระดับ
นายพันกับนายพล
อุ้ยนั่นช่วยจังเฮ็ดบทออกบ่วะป้าดา
น้ำเด้ตามระดับน้ำ
เออ
ฮะ
เฮ็ดบทออกบ่
เนาะใช้เฮ็ดบดที่ออกแล้วเฮ็ดเฮ็ดบดพอด
คือน่ะเนาะ
เอา
อ
เอาอยู่
โอ้ยสิได้ไปหาเฮ็ดบทแล้วบัดนี้
ไป นี่ เอฟ ซี ครับมวยคู่เอกครับ
ที่เฮ็ดบดพอดอ
สายสายลุงพันธุ์จัดการ เอฟ ซี บอก
อืม
คุณลุงมายืนยืนทางทางนี้
น้องใบบัวคนสวย โอ้โหคนดูเยอะแท้
บอก
อืม
คนดูเท่าไหร่
คนดูหมื่นห้า
ระดับน้ำมันได้เลย
ยืนยืนยันการรับชมด้วยการกดไลค์แล้วก็กาแฟหนึ่งกล่องเนอะพี่น้องเด้อ
ดินี่ แล้ววันนี้วันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ครับผมขอพูดแป๊บนึงนะ เอฟ ซี ครับวันนี้วันนี้มีโปรใหม่ป้ายแดงนะครับ
ระดับน้ำมันได้ก็เอาตามนั้นตัว
โปรใหม่ป้ายแดง
อ๋อ
เอฟ ซีครับผมบอกว่าวันนี้ใครพลาดนะ
ไอ้ตัวนี้มันบ่ได้ระดับเข้าใจบ่
นะ
โอเคเอานั่นมัน
เออ
โอ้โอเคเข้าใจแล้ว
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะให้สดครับ
แล้วเอา
ผมนึกว่า
นะ
ป้ายมันไปตั้งมันจะได้ระดับน้ำ
โปรใหม่ป้ายแดงเดี๋ยววันนี้เราไปดูมวยคู่เอกครับผมว่ามีมวย
รู้สึกว่าแก่เนาะมาทำงานกับลุงอ่ะเจ้าอ่ะ
แต่ถ้า
<laughs> ตากแดด
เดี๋ยวรอดู
แต่แต่มองตาม
ว่ะ
นะ
แผงตัวนี้น่ะมันบ่ได้ระดับน้ำเข้าใจบ่มัน
ทั้งวันครับเป็นอย่างนี้ทั้งวัน
ครับครับ
มีต่ำมีสูง
เออผมเจออยู่กับลุงลุงพันธุ์กับลุงพล
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอย่านะอย่านะ
เอามาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับมุมแดงมุมเขียว
อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะอย่า
เอาแล้วมาแล้ว เอาเอาแล้วเอาแล้วผมบอกแล้ว เป็นอย่างนี้ทั้งวันนะครับผมชินแล้ว
เป็นอย่างนี้ทั้งวัน
เป็นอย่างนี้ทั้งวัน
งานการก็บ่เสร็จจักเทื่อ
เด็กครับ เราชกกันอย่างเดียวคู่นี้ครับเจอหน้ากันไม่ได้ครับคู่เอก
โอ้ไปเอาดอกไม้นี่ก็งาม
ยังไม่รู้แพ้รู้ชนะเลยนะ
ทั้งวันทั้งวัน
ตั้งนานแล้วยังไม่รู้แพ้รู้ชนะ
ยังยังผมบอกว่าผมเจออย่างนี้ทั้งวันเลย อ่า
โอ้โห ดอกไม้สวยงามมาก โอเค stop เลนเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ